คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าตื่นเช้ามาแล้วใจหนัก แต่ก็คิดถึงสิ่งที่ต้องเจอในวันนั้น เมเต้เองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายเมเต้เข้ามาได้เลยค่ะ มาในพลังงานแบบไหนก็ได้นะคะ วันนี้เราไม่ได้มาสอนอะไรหนักๆกันนะคะ แต่เราจะมาพูดคุยกันเบาๆ เรื่องเล็กๆที่อาจจะพลิกวันที่หม่นหมองนี้ให้กลายเป็นวันที่มีพลังได้ค่ะ เพราะว่าเมเต้เองนะคะ ก็เคยเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกใจหนักมากเลยค่ะ แค่คิดว่าจะต้องลุกขึ้นมาที่จะรับมือกับสิ่งที่รออยู่ในวันนั้น เมเต้ก็รู้สึกว่าเมเต้ไม่อยากที่จะตื่นเลยค่ะทุกคน และถ้าใครนะคะที่รู้สึกแบบนี้เหมือนเมเต้เลย คุณสามารถพิมพ์เลข 555 บอกเมเต้มาได้เลยในคอมเมนต์นะคะ แต่ทุกอย่างนั้นมันจะค่อยๆเปลี่ยนค่ะทุกคน ด้วยสิ่งเล็กๆที่หลายคนนั้นอาจจะมองข้ามมัน แต่มันจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานทั้งวันของเมเต้ได้จริงๆเลยค่ะ ช่วงก่อนที่เมเต้นั้นจะทำงานด้านนี้นะคะ เช้าของเมเต้คือเวลาแห่งความวุ่นวายค่ะทุกคน เมเต้ลืมตาปุ๊บก็มองมือถือทันที เช็คไลน์ดูข้อความที่มันค้างอยู่ แล้วก็เช็คอีเมล ดูงานที่ตัวเมเต้นั้นจะต้องทำในวันนี้ หรือดูข่าว ดูโซเชียลต่างๆ ดูยอดขาย ดูคอมเมนต์ ดูทุกอย่างเลยที่ยังไม่เกิดขึ้นทีค่ะ แต่ใจนั้นดันไปรับมันก่อนนะสิ แล้ววันทั้งวันที่เหลือนั้นมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังไล่ตามอะไรบางอย่างที่เรานั้นควบคุมไม่ได้ค่ะ แล้ววันนั้นอาจจะผ่านไปได้นะคะ แต่ใจเรานั้นไม่ได้อยู่กับตัวเองเลยค่ะ เหมือนเรานั้นให้โลกภายนอกนั้นมาตั้งค่าพลังงานให้เราตั้งแต่เช้าเลย แล้วเราก็แบกมันไปทั้งวันเลยค่ะ เคยเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะทุกคน เคยไหมคะ ที่พอตื่นมาแล้วคุณเองก็รู้สึกเหนื่อยแล้วค่ะ มีใครรู้สึกพิมพ์เลข 555 มาได้เลยนะคะ แล้ววันหนึ่งค่ะ เมเต้แค่รู้สึกว่าถ้าเรายังเริ่มวันแบบนี้ไปในทุกวัน เราจะไม่มีวันที่เราจะได้ยินเสียงของตัวเองเลยค่ะ แล้วเมเต้ก็เริ่มที่จะกลับมาทดสอบอะไรบางอย่างกับตัวเอง ไม่ใช่อะไรที่มันซับซ้อนเลยนะคะ แต่เมเต้นั้นแค่ตื่นมาแล้วก็ยังไม่แตะมือถือค่ะทุกคน เมเต้พูดกับตัวเองเบาๆค่ะว่า ขอบคุณที่ฉันยังมีลมหายใจในเช้าวันนี้ วันนี้ฉันจะเลือกพลังงานของความอ่อนโยนให้กับตัวเองก่อน ไม่ว่าภายนอกนั้นจะเป็นอย่างไร ข้างในของฉันนั้นจะยังนิ่งสงบและก็เบาสบายค่ะ มันคือบทพูดกับตัวเองที่ใช้เวลาเพียงแค่ไม่ถึง1นาทีเท่านั้นค่ะทุกคน แต่มันคือการตั้งพลังงานคลื่นแรกของวันใหม่ มันคือการตั้งคลื่นพลังงานคลื่นแรกของวันใหม่ค่ะ พิมพ์คำว่าอยากลองมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าคุณนั้นคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่คุณนั้นต้องการค่ะ พิมพ์มาได้เลยค่ะ และเมเต้นั้นเริ่มสังเกตเลยค่ะว่า แม้ข้างนอกนั้นจะยังมีเรื่องเดิมๆอยู่ แต่ใจเรานั้นมันรับกับความรู้ตัวมากขึ้นค่ะ จิตใจเราไม่รู้สึกว้าวุ่นง่ายเหมือนเมื่อก่อน ใจไม่เคยเผลอที่จะไหลไปตามความเร่งรีบของโลก และเหมือนว่าเรานั้นกำลังมีโล่ที่มันปกป้องพลังงานของเราค่ะ เรากำลังมีโล่ที่มันปกป้องพลังงานของเราอยู่นะคะทุกคน เราสามารถ หนีจากความวุ่นวายภายนอกอันนั้นด้วยโล่พลังงานที่มันปกป้องเรานี้แหละค่ะ บางวันยังมีเรื่องให้เครียดนะคะ แต่พลังงานข้างในนั้นมันก็ไม่ถูกดูดไปเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เพราะว่าคลื่นแรกของวัน คลื่นแรกของวันนั้นเราตั้งด้วยความรักและความอ่อนโยนค่ะ ไม่ใช่ความกดดันหรือความกลัวใดๆ และพอเรารักษาพลังงานแบบนี้ได้ในตอนเช้าของเรา เราจะเห็นทางเลือกที่เรานั้นมองไม่เห็นค่ะทุกคน และตอนที่ใจเรานั้นยังฟุ้งกระจายค่ะ ตัวอย่างที่เกิดขึ้นกับเมเต้เลยนะคะ เมเต้นะคะ เคยเกิดขึ้นสิ่งนี้นะคะ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเมเต้เลย ปัญหาต่างๆที่เคยดูใหญ่ มันกลับกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะทุกคน และคำตอบที่เมเต้คอยถามหาจากโลกภายนอกนั้น อยู่ๆมันก็ผุดขึ้นมาเองแบบที่เมเต้นั้นไม่ต้องคิดเลยค่ะ และคนรอบข้างก็สะท้อนพลังงานดีๆกลับมา และโอกาสใหม่ๆนั้นก็เข้ามาแบบที่เมเต้นั้นไม่คาดคิดมาก่อนค่ะ และทั้งหมดนี้มันเริ่มจากการที่เรานั้นเปลี่ยนคลื่นแรกค่ะ เราเปลี่ยนคลื่นแรกของวันใหม่นั้น และเหมือนกับเรานั้นเป็นคนเปิดสวิตช์ที่จะเลือกช่องทางพลังงานที่เรานั้นจะใช้มันทั้งวันในวันนี้ของเราค่ะ และพลังงานในเช้าแรกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ แต่มันคือจังหวะที่วิญญาณของเรานั้นยังเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างแนบแน่นที่สุดค่ะ ถ้าเรานั้นใช้ช่วงเวลานั้นตั้งเจตนาแบบดีๆ แทนที่เราจะรีบเปิดรับจากสิ่งภายนอก เราจะอยู่ในคลื่นพลังงานของตัวเราเองได้ทั้งวันค่ะ และการที่เราอยู่ในคลื่นพลังของตัวเองแบบนี้ คือหัวใจของการดึงดูดสิ่งที่เหมาะกับเราเข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าคนที่มีพลังตัวเองชัดเจน จะไม่สั่นไหวได้แบบง่าย และจักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งที่เรานั้นส่งออกมาเสมอ ไม่ช้าก็เร็วค่ะ พิมพ์ว้าวเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยคือความลับ หรือคือสิ่งที่คุณนั้นตามหามานานค่ะ วันนี้เมเต้อยากจะแชร์วิธีง่ายๆนี้ที่ทุกคนนั้นก็สามารถทำได้นะคะ ใครอยากได้วิธีนี้บ้าง พิมพ์เลข 777 เข้ามาค่ะ นั่นก็คือวิธีที่เรียกว่า Morning Power Ritual ค่ะ เป็นพิธีกรรมพลังยามเช้า ที่เมเต้นั้นทำอยู่บ่อยเลยนะคะ ตื่นมาแล้วยังไม่แตะมือถืออย่างน้อย 5 นาทีค่ะ ให้คุณทำแบบนี้กับตัวเองนะคะ เริ่มเลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ให้คุณตื่นมาแล้วไม่ต้องแตะมือถืออย่างน้อย 5 นาทีค่ะ หลังจากนั้นให้คุณหายใจเข้าลึกๆ 3 ครั้ง พร้อมกับรู้สึกขอบคุณ และหลังจากนั้นให้คุณพูดกับตัวเอง 3 ประโยคนะคะ พูดขอบคุณที่คุณนั้นตื่นมาในวันใหม่ วันนี้ฉันเลือกพลังงานแห่งความสุข วันนี้ฉันเลือกพลังงานแห่งความสงบ วันนี้ฉันเลือกพลังงานแห่งความรัก ฉันพร้อมรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกนะคะ แล้วให้คุณตั้งเจตนาสั้นๆว่า วันนี้อยากให้เป็นแบบไหน ให้คุณใช้เวลาทั้งหมดนี้แค่ 1-2 นาทีค่ะ ให้คุณใช้เวลาเท่านี้เพียงพอแล้ว แต่ผลลัพธ์มันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะทุกคน แล้ววันนี้เมเต้แค่อยากจะมาชวนทุกคนนะคะ ให้คุณนั้นได้ลองที่จะตื่นมา แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่1นาทีนี้ค่ะ พูดบางอย่างกับตัวคุณเอง ที่จะทำให้ตัวคุณนั้นรู้สึกดีขึ้นเล็กน้อยก็ยังดีค่ะ และถ้าใครนะคะ รู้สึกได้ว่าอยากที่จะกลับมาเชื่อมกับพลังที่แท้จริงของตัวเอง ให้มันลึกขึ้นกว่านี้ อยากจะมีคนพาคุณตั้งเจตนาแบบมีพลังในทุกๆวัน เมเต้มีคอร์ส Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ เป็นคอร์สที่เมเต้ทำขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนนั้น เดินทางค้นพบพลังที่อยู่ในตัวเองค่ะ เป็นพลังที่อยู่ในตัวคุณลึกๆแล้วจริงๆแล้วเราทุกคนนั้นมีพลังสิ่งนี้ซ่อนอยู่ในตัวของเราค่ะ และในคอร์สนี้นะคะ เมเต้จะพาคุณปลดล็อกพลังงานทุกสิ่งทุกอย่าง ปลดล็อกขีดจำกัดอะไรทุกอย่างที่มันฉุดรั้งคุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเก่าๆ ความเชื่อที่คุณได้รับมาจากบรรพบุรุษของคุณ หรือความเชื่อที่มันคอยฉุดรั้งคุณ เมเต้นะคะจะใส่ความเชื่อใหม่โดยการใส่โปรแกรมใหม่นี้ลงไปให้กับคุณ และคุณจะได้ทำการเชื่อมต่อกับจิตเดิมแท้และเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณค่ะ และเมเต้ยังมีเวิร์กช็อปให้คุณได้ทำอีกด้วยในตลอด 21 วัน ซึ่งเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เมเต้จะพาคุณนั่งสมาธิด้วยหลักของควอนตัมฟิสิกส์ มีการ guide meditation ด้วยหลักของควอนตัม และยังพาคุณยกสนามพลังงานของคุณ และมีวิธีการป้องกันพลังลบให้กับคุณอีกเช่นกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ถูกรวบรวมอยู่แล้วในโปรแกรมที่เรียกว่า Soul Awakening อันนี้เลยค่ะ และไม่มีใครบังคับให้คุณนั้นต้องเป็นคนใหม่ในทันที แต่ทุกเช้านั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณเลือกพลังของตัวเองได้เสมอเลย และเมเต้ก็เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นั้น มันเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่คุณนั้นทำในทุกๆวันค่ะ และ1นาทีในยามเช้านี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่คุณนั้นรอมานานก็ได้นะคะ และเมเต้ก็จะอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ อยู่ตรงนี้คอยเป็นเชื้อเพลิง คอยเป็นเพื่อนร่วมทางที่คอยเตือนคุณเบาๆว่า คุณเองมีพลังที่เปลี่ยนทุกวันธรรมดาของคุณ ให้กลายเป็นวันมหัศจรรย์ได้เสมอค่ะ และถ้าพรุ่งนี้เช้า คุณจะลองพูดกับตัวเองแบบใหม่ แบบที่เมเต้ได้บอกกับคุณไปตั้งแต่ต้นไลฟ์ มีใครที่จะพร้อมและก็เริ่มที่จะทำสิ่งนี้ ให้พิมพ์มาได้เลยนะคะว่าพรุ่งนี้เริ่มใหม่ พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยค่ะ ว่าพรุ่งนี้เริ่มใหม่ พิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เมเต้ส่งพลังใจให้กับคุณค่ะ และเมเต้อยากให้คุณจำเอาไว้นะคะว่าทุกเช้าคือโอกาสใหม่ ที่เราจะเลือกพลังงานของเราเอง ขอให้ทุกคนมีเช้าที่สดใส และมีวันที่เต็มไปด้วยพลังบวก แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ สำหรับวันนี้เมเต้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคน รักและเชื่อมั่นและศรัทธาในทุกๆคนนะคะ และใครที่สนใจอยากเข้าร่วมคอร์ส Soul Awakening เดี๋ยวเมเต้จะแปะรายละเอียดเอาไว้ในลิงก์ใต้คอมเมนต์ให้คุณได้เข้าไปอ่านนะคะ และถ้าคุณมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมอยากจะสอบถามสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยใน Line @coachmayte ตามที่เมเต้แปะเอาไว้นี้นะคะ แล้วเจอกันในคอร์ส Soul Awakening ค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายทุกคน รักนะคะ จุ๊บๆ